ขั้นตอนของวิธีการอาบน้ำละหมาดนะครับ ขั้นตอนแรกถ้าเราจะล้างฝ่ามือทั้งสองนะ ให้เราอ่านคำว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ขั้นตอนที่สองนะครับ ล้างฝ่ามือตลอดจนถึงข้อมือทั้งสองข้าง 3นำน้ำบ้วนปากให้เกลี้ยงเกาะหมดจดนะครับ 4เอาน้ำสูดใส่จมูกด้วยฝ่ามือข้างขวานะครับ 5เอาน้ำเช็ดศีรษะให้ทั่ว 6เอาน้ำเช็ดใบหน้าทั้งภายนอกและภายใน 7นะครับ เราจะล้างเท้าทั้งสองข้างโดยใช้การล้างข้างขวาก่อนข้างซ้าย ให้ทำกันติดๆอย่างน้อย3ครั้งติดๆกันนะครับ ทำไมอิสลามของเราต้องละหมาดครับ เนื่องจากการละหมาดเป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาและความเกรงกลัวของพระเจ้า การละหมาดจึงเป็นการรักษาความสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างและ เป็นเจ้าของทุกสรรพสิ่ง ความสัมพันธ์อันดีนี้จะช่วยให้มนุษย์มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้างมา ด้วยความสำคัญของการละหมาดต่อชีวิต นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงกำหนดเป็นกฎไว้ว่า พ่อแม่ต้องสอนลูกของตนเองให้เรียนศาสนาตั้งแต่อายุ7ขวบ และเมื่อลูกมีอายุ10ขวบ พ่อแม่ต้องบังคับให้ลูกละหมาด เพื่อที่ว่า ลูกของตนจะได้รักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้า ด้วยตนเองต่อไป 1เนียตนึกในใจได้ไม่จำเป็นต้องพูดออกมา 2ยืนในท่าเตรียมตามองที่สุญูด 3ตักบีร 4อ่านฟาติฮะห์หรืออัลฮัม 5รุกัว 6เอติกาฟคือการยืนขึ้นมาใหม่ 7ลงสุญูด2ครั้ง 8นั่งระหว่างสุญูดหรือที่เราอ่านว่าร็อบบิฟิลลี 9นั่งตะชาฮุดหรือท่องอัตตะฮิยา 10ศอลาวาตครั้งสุดท้ายหากไม่ใช่ครั้งสุดท้ายถือว่าเป็นสุนัต 11อ่าน อัตตะฮิยา 12ให้สลาม ทำให้ครบ ทั้งหมด โดยเรียบเรียงลำดับลงมาในระหว่างข้อที่7ถึงข้อที่8นับ นั้นทำ2ครั้ง